มีการ รื้อปูน โดยใช้เครื่องหนีบช่วย รื้อผนังทุบผนัง โดยใช้เครื่อง เครื่องหนีบ ปูนช่วยเครื่องทุ่นแรง จะได้ไวขึ้น งานรื้อผนังเก่าออกครับเป็นงานรื้อผนัง เก่าออกแต่โดยใช้เครื่องหนีบมาช่วย อีกแรงหนึ่งก็จะได้ไวขึ้นจะได้ทุ่นแรง เนี่ยครับรีวิวตามตามหน้างาน รื้อทุบ ทุบผนังทุบปูน รื้อผนัง เครื่องหนีบ ผนังปูน เครื่องหนีบผนังปูน เครื่องหนีบปูน ใกล้เลย เครื่องหนีบนี่มันใช้แรงไฮดรอลิก ไปกดเข้าไปแล้วก็บีบกดก็จะ แรง เยอะกันนั่นหลายปอนด์อยู่ บีบ
ตัดออกไปเลยนะตัดออกไปเลย ตัดออกไปเลยตัดยาก
รื้อทุบปูนรื้อทุบผนังรื้อผนัง งานรื้อผนัง ใช้เครื่องหนีบช่วย มันได้กี่มันไล่กี่ตันเนี่ยช่าง แรงดันเยอะไหม
แรงเยอะพันปอนด์
พันปอนด์เหรอ เครื่อง หนีบปูน กัดกินกัดกินยังกัด ปูกิน เป็นข้ามปูเลย แรง แรงดันพันปอนด์ แรงกดพันปอนด์ ดูเครื่องนี้ แรงเยอะเหมือนกัน กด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 เลยอ่ะ โอ้โหกัดกินกันเลย เครื่องหนีบปูน นี่คือเครื่องมันเครื่อง เครื่องอัด ปั๊ม เราเกลี่ยพื้นที่
มึงทำงานใช้ผู้หลักผู้ใหญ่บาปกรรมไอ้เหี้ย เอ
โหพ่อใหญ่
อ แค่นี้แทนที่จะมาติดเลย
โหพ่อใหญ่
ชี้ไม้ชี้มือ
ผมจะรู้สึกผิดเลยพ่อใหญ่
งานรื้อผนัง โดยใช้เครื่องหนีบช่วย
ไปไหนนู่นเหรอ
งานรื้อผนัง โอ้ยโอ้ย ระวังระวัง ระวังระวัง
ต้น
สุดยังลูก ลุกขึ้นนะ
ก่อนจะเอ้ยสายไฟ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  การขนย้ายเพื่อจะทำการ ขึ้นยัดข้างบน
ช่วยหน่อยพ่อใหญ่ช่วยหน่อย
เอาอีกแล้วใช้กูอีกแล้วเหี้ย
เร็วยืมช่วย
กับพื้นที่เพื่อจะ วางนั่งร้าน ตัดเหล็กไป
อืมผมเด็กเสียงดัง เด็กเสียงดัง
ทุบผนังครับรื้อผนังทุบผนังใช้เครื่อง แล้วก็สับเหล็ก นี่เคลียร์ขยะออกด้วย นี่พื้นที่ แล้วทุบตึก แล้วทุบตึก โดยช่างมืออาชีพ รับรื้อรับทุบ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผนังนี่รื้อ รื้อ รื้อ อ่าเพื่อตั้งนั่งร้านแล้วก็นี่มา แผ่นรองออก วาง ให้ขึ้น ทำงานที่สูงต่อไป ลงแล้วอย่างนี้ก็ ไปที่สูงไปเนี่ย เดี๋ยวเราก็มีการรื้อขนขยะ ทิ้ง อ่า ขึ้นไป เครื่องหนีบ เครื่องหนีบ ครับรื้อยกผนังห้องน้ำแล้วก็ใช้เครื่องหนีบ อ่า ออกกำลังกายเข้าไฟ อ๋อ อ่าเอามาจะได้ ปลอดภัยจะได้ทำงานสบายสบายหน่อย อ่าทุบ เข้าไฟ อืม หนีบเข้าไป โอ้ ดึงท่อไฟออกไปให้ทำงานง่ายง่าย รู้กัด โอ้แผ่นใหญ่เลย โอ้ใส่ เริ่มเลย อ่าเริ่มแล้ว เออ ฝนฝน ขยายไป เร็วจัง เร็วมากเลย โอ้ กด เครื่อง หนีบปูนหนีบ ปูนใช้ทุ่นแรง น้ำหนักหนึ่งพันแรงหนึ่งพันปอนด์ แรงเยอะมากประมาณห้าสิบกิโลต่อตารางเมตรอะ หรือทุบผนังใช้เครื่องหนีบปูนช่วยให้แรงเราได้สบายเลย หรือหน่วยเคลียร์พื้นที่ก็เคลียร์ตาม พื้นที่เคลียร์ตาม กดก็กดไป รื้อก็รื้อไป ประมาณนี้ครับก็ฝากกดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำงานต่อไปขอบคุณครับ